สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า สำหรับข่าวสั้นวันนี้นะทุกคนก็คงจะได้รับทราบกระแสข่าวของการประกาศราชกิจจานุเบกษาออกมาแล้วเนาะถี่ยิบเลยในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เรียกได้ว่าประกาศวันหนึ่งเนี่ยหลายฉบับกันเลยทีเดียวนะคะที่ผ่านมาเนี่ยก็มีตัวตึงนะคะมีเรื่องดังๆกันขึ้นมากมายนะเกี่ยวกับการ สถาปนาสมณศักดิ์นะคะสถาปนายศการอวยยศการปลดยศคือฉ่ำชื่นกันเลยทีเดียวนะในช่วงของ การเมืองตอนนี้นะคะที่มีความร้อนแรงแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่กระแสสังคมก็ได้วิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าเอ๊ะการที่ทำดีแล้วเนี่ยมันมันตกลงมันควรที่จะได้ดีหรือว่าไม่ได้ดีแล้วการที่ทำชั่วเนี่ย ทำอาเฮียเนี่ยมันควรที่จะได้อะไร การตอบแทนในเรื่องของการเป็นกบฏแผ่นดินมันคืออะไร สังคมได้ตั้งคำถามนะรวมทั้ง มองผ่านไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเคยสัญญิงสัญญาไว้นะคะว่า หลังจากที่เขาได้เป็นรัฐบาลแล้วแล้วก็ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้หมดหรือว่าได้พ้นจากตำแหน่งไปเขาก็จะไล่เช็คบิล จะจัดการนะคะเพื่อให้เกิดความกระจ่างในเรื่องของเหมืองทองอัครานะโหมีความแข็งขันมากเลยสสน้ำนะคะเรียกว่าจองเวรจองกรรมกันเลยทีเดียวแต่ว่าหลังจากที่พ้นตำแหน่งไปนะคะประยุทธ์ก็ได้ลอยนวลไปมานะจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยก็เข้าไปในทางด้านชั้นในแล้วด้วยซ้ำมีตำแหน่งเป็นถึงองคมนตรีนะคะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นอย่างมากมายเรียกว่าได้รับความไว้วางใจ จากทางในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะแล้วก็จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็มีการ อวยยศกันฉ่ำเลยทีเดียวมีการประกาศราชกิจจานุเบกษานะจะเรียกว่าเป็นการปมบำเหน็จไม่เอ่ยนะก็คือเหมือนกับว่าทำงานเข้าเป้าอาจจะเป็นที่ไว้วางใจนะคะก็ แน่นอนนะคะก็จะต้องได้รับการปูนบำเหน็จหรือว่าได้รับการ มอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงประยุทธ์กันสักนิดนึงแล้วนอกจากประยุทธ์เนี่ยมีคนอื่น เป็นเขาเรียกอะไรเป็นทีมที่เรียกว่าเป็นทีมคนดีนะเป็นแก๊งคนดีก็แล้วกันในพรรคร่วมรัฐบาลเป็นตัวตึงในรัฐบาลเมื่อชุดที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วนะคะรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยนะคะ โอเค เราไปเริ่มต้นกันที่นะคะการโปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชจุลจอมเกล้านะคะฝ่ายหน้า แล้วก็เหรียญรัตนาภรณ์จำนวนถึงห้าสิบเก้าคนกันเลยทีเดียวโอ้โหนี่ขนลุกนะคะเป็นหมู่คณะเป็นแก๊งคนดี เป็นคนที่ใครๆหลายๆคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะคะบอกว่า มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า และเหรียญรัตนาภรณ์จำนวนทั้งหมดห้าสิบเก้าคน ซึ่งทางประยุทธ์นะคะก็เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยกันเลยทีเดียวเป็นคนแรกนะคะและเรียกว่าเป็นยศที่สูงสุดเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นไม่คิดว่ามันไม่แปลกนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกือบสิบปีเนี่ยมีคนพยายามที่จะเอาประยุทธ์ลงให้ได้แต่ว่าก็เอาลงไม่ได้ประยุทธ์ก็ออกมาประกาศนะคะว่าเขาก็เป็นนายกรัฐมนตรีของทางพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแหละ ไม่ถวายสัตย์นะคะก็ไม่โดนอะไรเลยก็เนี่ยแหละคือสิ่งที่แค่นี้มันก็คือคำตอบแล้ว ในวันที่สิบหกนะคะเมื่อวานนี้เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า แล้วก็การมอบนะเหรียญรัตนาภรณ์ อ่าเรามาดูนะคะเป็นคนแรกเลยทีเดียวในตำแหน่งนี้นะในยศนี้ก็คือทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ฝ่ายหน้า อันดับแรกอันดับเดียวคนเดียวหนึ่งเดียวก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนในตำแหน่งถัดมานะคะก็คือทุติยจุลจอมเกล้า ฝ่ายหน้า สังเกตนะคะว่าคล้ายกันมากแต่ขาดคำว่าวิเศษไป เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ drop ลงมาหนึ่ง หนึ่งขั้นนะคะไม่มีคำว่าวิเศษ ซึ่งวิเศษเนี่ยก็คือมีแค่ ประยุทธ์จันทร์โอชาเพียงคนเดียวต่อมาในลำดับต่อมานะคะ ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าอันดับหนึ่งพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณสองพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา สามพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ สี่พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ ห้านายอัมพลกิติอัมพล หกพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ เจ็ดพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง แปดนายนุรักษ์มาประณีต เก้าพลอากาศเอกธีรพลคล้ายพันธ์ สิบพลอากาศเอกพิเชษฐ์ณฤเบศวชิระภักดี สิบเอ็ดพลอากาศเอกวัลลภจันทร์ประเสริฐ สิบสองพลอากาศเอกวันชัยฉัตรเจริญพร สิบสามพลอากาศเอกชูพันธ์เจริญรำสิบสี่พลเรือเอกอำไพชุ่มน้อยสิบห้าพลอากาศเอกธินกรตะมูล สิบหกนายอนุทินชาญวีรกุลนะคะเป็นยังไงกันบ้างโอ้โหเขาเรียกว่าทำดีได้ดี มีที่ไหน อันนี้ก็เป็นคนสุดท้ายใน ยศเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นคนที่สิบหก ต่อมานะคะตติยะจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายหน้า หนึ่ง พลเรือเอกคณีพลสงเจริญ สอง พลเรือเอกสมศักดิ์ศรีสุข สาม พลเรือเอกธนทัศน์มโนพัฒนะ สี่ พลเรือโทเขมวันสงคราม ห้า พลอากาศโทปรัชญา พรหมบุรม หก พลอากาศโทสมยศเติมทองชัย เจ็ด พลเรือโทสรชัดบุญยนวฤทธิ์ แปด พลเรือโทปิติตะวิชัย เก้า พลโทสมบัติธัญวัน สิบ พลอากาศโทชายดิถีเพ็ง สิบเอ็ด พลอากาศโทพลทิติวัชระเดช สิบสอง พลโทธิรวัฒน์บุญเพ็ญ สิบสาม พลเรือตรีสุรชัยก้านคำ สิบสี่ พลตรีอัจชีระจงเจริญ สิบห้า พลอากาศตรีพลนันท์กระแสฉัตร สิบหก พลตรีอารามหลุยหนองโพ สิบเจ็ด พลเรือตรีนักรบใจสมัคร สิบแปด พลอากาศตรีชัยวัฒน์บุญอาสาสกุล สิบเก้า นายมนตรีแสงชมพู ยี่สิบ นายอัชพรจารุจินดา ยี่สิบเอ็ด นายฉัตรทิพย์ตันทะประสาท ยี่สิบสอง นายพลพีตุลยะสุวรรณ เป็นคนสุดท้ายในตำแหน่งเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นคนที่ยี่สิบสองของตำแหน่ง ต่อมานะคะในระดับนะในตำแหน่งตติยะจุลจอมเกล้า ฝ่ายหน้าก็เช่นกันค่ะคือตัดคำว่าวิเศษออกไป ดรอปลงมาขั้นหนึ่ง ประกอบไปด้วยนะคะหนึ่งพลอากาศโทพิษณุไพบูลย์ สองพลอากาศโทฐานันประทีปทอง สามพลโทกสิเดชวัฒนวรางกูล สี่พลเรือโทอุดมศรีถวัลย์ ห้าพลโทชกาศประสงค์ หกพลตรีปีชาพิทักษ์ธานิน เจ็ดพลอากาศตรีวินัยพุ่มไพจิตร แปดพลอากาศตรีสุขสันต์ ศรีถาวร เก้าพลตรีปราดเปรื่องโชติกะเสถียร สิบพลเรือตรีธนศักดิ์อัศวเหม สิบเอ็ดพลอากาศตรีทรงสวัสดิ์ทรัพย์จำนง สิบสองพลเรือตรีอนุพันธ์ศรีพันธ์ สิบสามพลตรี กฤติกร คงอุทัยกุล สิบสี่ พลเรือโทธนัท เทพวัน ต่อมาในชั้นยศตติยานุจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า หนึ่ง พลอากาศตรีวัชรินทร์ เชาววันกลาง สอง พลตรีณัฐพงษ์ภูริปีชา สาม นาวาอากาศเอกระพีพัฒน์โกติกูล สี่ นาวาเอกวรากร วิชาเพียร ห้า นาวาเอกชยาสิทธิ์ ดิษฐบรรจง หก นาวาอากาศเอกกิติวัฒน์ อิทธิกุลเศรษฐ์ ต่อมาในการมอบเหรียญรัตนาภรณ์ในชั้นที่สาม คนที่ได้นะคะ อันดับหนึ่งเลยจะเป็นใครไปไม่ได้นั่นก็คือ อหต พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลำดับที่สองนะคะ เสี่ยหนูนั่นเองนะคะ นายอนุทินชาญวีรกุล โอ้โห อันนี้ตามรูปเลยนะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นเนาะ รูปนี้เนี่ยก็หลุดออกมาตั้งนานแล้วนะ นานหลายปีละ เป็นความสัมพันธ์ ก็เรียกได้ว่าอนุทินนั้นก็รับใช้นะทางพระบรมเนี่ยมาตั้งแต่ สมัยที่ยัง อยู่กับทางคุณศรีรัตน์อยู่เลยนะคะ ยังเป็นสมัย พระบรมโอรสาธิราชนะคะ เรียกว่ารับใช้กันมาอย่างยาวนาน ก็น่าจะมีผลงานเนาะ เพราะว่าตามติดไปอารักขาไปรับใช้นะถึงต่างประเทศ ก็น่าจะเป็นเยอรมนีนะ โซนยุโรปอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาได้รับเหรียญรัตนาภรณ์นะคะ ชั้นที่สาม ตีคู่มากับอหตอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่พสกนิกรทั้งหลายเนี่ยรับทราบกันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนก็คงจะเห็นนะคะ ปัจจุบันนี้เสี่ยหนูอนุทินก็ขึ้นมาเป็นพรรคภูมิใจไทยที่มีความเหนียวแน่นนะคะ สามารถที่จะเป็นตัวตึงเข้ามาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในยุคนี้ได้ด้วยนะคะ โอเคก็อันดับหนึ่งนะคะ อหตอันดับสองก็คือหนูอนุทิน ทั้งนี้ประกาศตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศนะคะ ณ วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบันนะคะ ใน รัชสมัยของรัชกาลที่สิบ กษัตริย์วชิราลงกรณ์ เพื่อนๆได้รับฟังข่าวแล้วคิดเห็นอย่างไร คิดว่ามีความเหมาะสมหรือไม่นะคะสำหรับการมอบเหรียญรัตนาภรณ์ให้กับทั้งอหตแล้วก็ทั้งอนุทิน แล้วก็เครื่องราชด้วยนะคะ ในขณะที่หลายๆคนก็มีความสงสัยนะคะว่าเอ๊ะตกลงการยึดอำนาจเนี่ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่า ยึดอำนาจไปแล้วเป็นกบฏของแผ่นดินหรือไม่ แล้วทำไมเขา ยิ่งนานวันก็เหมือนกับยิ่งจะได้รับการปูนบำเหน็จนะคะได้รับการแต่งตั้งได้รับการสถาปนา ปัจจุบันนี้ก็มีความมั่นคงนะคะเป็นองคมนตรีเป็น จะเป็นรัฐบุรุษอาวุโสตามรอยของพลเอกเปรมก็ว่าได้นะ ได้รับฟังข่าวแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ